จังเลยเจ้ารถมอไซค์เจ้าก็เอาตูใส่ท้ายสนับเลยว่า เจ้ารถไถมานำสนับ
โอ้ยจะเป็นสูแตงเล่าหลายเจ้า
หน้าเนาะทางว่าเอาเล่าพ่วงมานำเนาะ บอกไปตามนั้น
วันนี้เราจะมาเก็บท่อนมันครับ หลังจากที่เราเก็บกู้แล้ว เราก็เก็บลำมัน เอาไปทำแนวมันหรือเอาไปทำพันธุ์
แตงใดมีนั่นอยู่กะให้เพิ่นมอไซค์คอยมาบ่เป็น
ลำมันจะลำเล็กครับปีนี้ ไม่ทราบสาเหตุกันปุ๋ยไม่พอหรือเปล่า อากาศมันฝนจะตกครับ ฟ้ามืดครึ้ม เราจะไปพักที่ใต้ต้นตะขอครับต้นหมากคอนั่นเอง ข้างหน้าคือเครื่องมือทำมาหากินครับคือรถไถรถพ่วง
แน่นอนบ่เป็นจังได๋ไปหาหยังมีใหญ่บ่ ว่าเมียซ้ำไปกดอีโปม มันบ่มีใหญ่ดอกมันฮ้อน
เศร้าเฮ็ดก็เศร้าเมียคือเก่าแล้วติ
มันฮ้อนแดดหลายคน
วันนี้อากาศดีมากครับ อากาศดีครึ้มครึ้มทั้งวันครับ ถอนมันไม่เหนื่อยแน่วันนี้ครับ
นั่นโอ้ยลืมบอกปีกออกไปน้ำปิตะ พรุ่งนี้ไปก็ได้นะ
อืม วันนี้วันอะไรพฤหัส
นี่บ่มีเรียนนั่นนะ
วันนี้ไม่มีเรียน แต่ไม่มีงานทำ